พบกับช่องหนุ่ยแฟมิลี่สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาเปิดน้ำให้ควาย น้ำหมดแล้ว กินอิ่ม อันนี้ออมทรัพย์จ้า แบบอิ่ม อ้วนตุปุเลย นี่ บิ๊กจัมโบ้กินอิ่มหลาย อิ่มสุดๆ พักผ่อนก่อน ค่อยกินไหม ท้องอึ้งลึงเลย ดู นอนคือตายแถบิ๊ก นอนคือแห้ง ดูท้อง นั่งได้นะคะ นั่งบนเขา บิ๊กจัมโบ้ ออมทรัพย์ โบนหลายของเรา บิ๊ก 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 รอยบุญหลายสายยาว บุญหลาย ทักทาย เอฟ ซี หน่อยบุญหลาย สวัสดีค่ะ ออมสิน ออมสิน บรรยากาศตอนเย็นเย็น ฝนตกหนักน้ำเต็มสระแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูทุ่งนาตอนเย็นๆกันนะคะ บิ๊กจัมโบ้ บิ๊กจัมโบ้ นอนคือใต้เถอะวะ บิ๊กจัมโบ้ บิ๊ก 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 ว่าแล้วก็ดิก ออมทรัพย์ ออมทรัพย์ ออมทรัพย์